มันแมันดันขึ้นมากขึ้นเนาะคุปปี้เลนนี่ในขนาดเซยงเออใหญ่เข่าทางน้ำพันตามต้นนู้มลาเห็ดพันหงขเางหังลบ้อเล สีกองนะพี่น้องตอนนี้ฮก็อยู่ทาบักเนาะเต็มตาฟังเลยเนาะตอนนี้ก็ฝน,นะนะน,น,น,นกับเสาตกแล้วนะเด่ว่าระดับน้ำกันยังร้ายคือเก่าอยู่เนาะ กีก็จะเป็นชาบักเก่าเนาะบ่อน่ย่เชื่อเพื่อนก็เอามาไว้อยู่แคมมมิดแล้วเนาะ ระดับนาำตันกเกกเต็มตะฟังเลยสำหรับในน้ำเนี่ยก็จะไล่ไปสู่อัตปือเนาะ แห้งเป็นตะยานเนาะพี่น้องทางหน้าก็จะเป็นวังสงนะังเนาะ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งจุดใหม่เนาะจุดที่มันถ่วมทางเนาะถว่วมขวาเนาะไม่เศร้าในการถกลับไปบ่ได้เนาะ<ส>ระดับแม่น้ำเนาะอยังเต็มตะฟังคือเก่า ขามมือสองเนี่ยขั้นทนายดีวะขามฟีวะเชื่อเงินอยู่วะังคกเสียเออขามฟี่ขามฟี่ <c oughs> <c oughs> โฟีลึกเนะ 10, ะาะสิบพันบาทคันหนึ่งขา,ขารถเนาะ มันดันขึ้นมากขึ้นเนาะคุปปี้แล้วเนี่ยนี่ในขันน้ำเซยืงเออใหญ่เอาเข่าทางน้ำพันบรรดามันลงแล้วสมมติว่าเข้าก้อยอันนั้นในน้ำพันเนี่ยเอาเข่าทางเออเอาออกทางน้ำเซย์จริงได้เมื่อนาเมื่อส่วนขันก็กรบโบได้เมื่อเนาะโบมีเหือหนามก็ล่องนะตอนนี้ ตอนนี้คลามบานะ่ได้ได้เนาะตอนนี้ก็ค่อยลงมาแหละคอนใหม่ไงกำมะขานีบ้าเนาะ ทางเลยทางน้นก็จะเป็นแม่น้ำเซ่เนาะแม่น้ำเซ่กอง สภาพมือสาวในกระขามบอด้เนาะน้ำถมคว้าเลยซสุด Dem da fangen wir noch. no, no. มันแตกเมื่อเสาร์ในวันนี้น้ำคือสีแห้งเนาะตัดเสาร์นี่ไงเออพี่ลึกเนาะความแข่งใหม่เนี่ยก็สิคขาอยู่บนนี้เลยไวจังเนาะใหม่เนี่ย โอ้ยน้ำลอกจนลงลงอ่ะอยู่ดอกแต่ละปีนี่ด้นว่ามันมันถ่วมนี่บ่ด้นนะ จะหน่อยนะ้ำมันลงเลยเอาไปหนากก็หน้อยหวขี้เหือทางรล้นี่นเบอร์ตี่ฝนเนาะมือแรกนี่ตเอสิบแปด่าะ โอ้ยชิใหญ่เหืนอล้วบ้าเนี่ยห้อยไฟเองหรือบ้านเนี่ธรรมดาเนาะไฟ แน่สี่เอาไปจังไรแบบเนี้โอ้ไม่เขาบอกเอาออกทางนี้มั้งเนาะเอ๊ะมอไม่ม, <laughs> ม,มีผ่าบ่าจวดมหลดข้าวหนึ่งเลยใส่แห้งไรขานาดน่ะ เออมันฆ่าหยานะกับลึกเนะเอาเฮืกไป้างน้เือยาเบื้องลุ่มตัสยังอีกแกเฮือไปแล้วบ้านนี้ ตอนนำขึ้นเราไปสบายเนาะไปเลยไปเลยเออผ่าก็ไม่บ่าทางเนะาะดึงเหืออล้วบ้างเนี่ยมือเซาวนี่บริดึงเนาะสบาย วันมือสุดท้ายแล้วว่าพัยเขาเนี่ยฉ่นว่าาว่าบางคนก็ว่าฮอดวันที่สิบหกมนนี้วันที่สองเลยมนนี้สิบสามม้นนี้สิบสามเกิเ็ดว่าสิบสี่ยงยาสิบสามแ้อสิบสี่มนนี้เขาว่าพุ่หนาฟยนคือลูมเพื่อแต่ลุมคนวันที่สิบสมม้อนี้อืมว่าเมื่อวานวันที่สิมม้นนี้วันที่สิบสี่เลเนไงเปดจ้ะหาคนค่ะหาคนเนาะ กพวกสะเท็ดลยนั่งังนลกําังข้านเจนะ่างกรูกเจกรกจักครืกนข้าเยียบจากสคนนี่สิบุล่งว่เรน่มตีกไงเด้ ขาคอ,อนเนาะชิบ มุเสาเนี่จะจับอยู่วะเสานี่บ่มนนั้นนนี่แค่ไหนวะแค่ไนวะมันไล่มานำหนาไหมเนาะเบลแบบเขาไต่เซงไปใหม่ไปเออที่เึ้นจับปะนี่ยวะขึ้นต้นแรงมือซื่นหัน ภาคเบื้องพุ่นทำหัวโจอดเ์เพื่อทงแนวนี้แหละขเขาขึ้นใช้ตะพังห,หั่นเออบมื่อไรไปขายปะหนไรส่งถ่ว,ถวหนักๆก,กันนะเนาะสองพันเก่าเออเดือนสิบป,ปีน่ะเดือนสิบว่ะเออลูกคถั่วเมือ่อตอนแถวนี้เบิดอคุณถนัดเดือนยามตอนั้นก็ยังเททางนี้มันเอาไปโจมแต่ถึงเออโจมไปเลยเนาะเออโจมไปเลยแล้วแต่ถึงนี่หัวตกมาอยู่ตรงนี้ไปปัดไปหั่นหลย มือเสาร์ข well, so ้นค uh ือสีไลายนะมือเสานี่จุ่มกันอยู่นี่โอ้สามันเงินเขาว่าเหือก็จุ่มหักคอกระบื้องเขาอาคารรถจักมือเสานี่เปล่เออปนี้รถเบียดมาเป็ลุมทังมาเลยเออบ่อภัยให้คนลาวเฮาใ่เห็นแล้วก็ขางกัน บจ้อขาอยู่หันมาทางมาเลยพอดีหนักเขาเขาเรื่องเออเคื่องเตเลยแต่เครื่องบได้ไล่รถรถใหญ่ที่เนามันทางมาน่ะรถใหญ่รถเบียดรถตู้รถยเข้ากัอ๋อเดียนไปเลยเดีนไปเลยเดียนนะมองเา ข really so ึ้นาบาอเาเจ้าตนกอนเนขีล oh, ังเจ้าผู้เก่งใจทัน้ชมโอ้บะติงเลยเนาะจะดูดไปแล้วไ้จอ เขาบ่ได้ปล่อยน้ําเขื่มันก็เคยบกอยู่บ่ยามแลงบ่บ่ได้บกบกขตันน้ําเือนเนาะเออทําสะอาด่ง่งาบ่ปล่อยน้ําเือนย่างกับตีนเอา

ได้ข่าอะไนะเข้ากรอกเขาเลยเออไปกำมาแจ็กนายมีเยงย่าคุกคนงกับไปวะ เอาม่จุ่มกันอย่างนี้แล oh, oh ้วนี่ตัวรับจะเสียกลอเว้

กันบัดเคืออะไร้อนนีนต้ตอนนี้กระถ่าให้น้ำลงเนะเาะเพื่อจะเอาเคื่อขามมาฝั่งนี้เนาะ